ต้มแซ่บคงยาก
ต้มแซ่บเนี่ย ต้มแซ่บไง เข้านี่เลยง่ายไง เข้าเลยเลี้ยวเข้า Challenger OTOP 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 อ้าวทำไมไม่มีเสียงอะเนี่ย โอ้ว้าวโอ้
อ้าว
โซนกินข้าว เดี๋ยวโอเค
มีสังคมเยอะหกคง อ่ะเข้าไปกินก่อนเลยอ่ะ
ไม่ใช่ก็ดูสิมัน
คุณลงเรืออ่างทองกินนี่ไหม
น่าสนใจ เป็นเนื้อ เต้าซั่วไม่ต้องไปถึง ลอยจังหู้ กินแล้วเหรอยังไม่กินยังหิวเลย ปลาสลิดนี่ไงตัวละ60 บาทยังไม่ต้องทอดเองเลยโอ้ นี่ไงโอ้บางบ่อ ร้าน แล้วค่อยมาแล้วก็กลับวะ โอ้ อืม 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 คิดถึงพี่แอดจังเลยโอ้ตอบโอ้ตอบ
ดูจากไม้ใช้อย่างนี้
อ๋อถ้าอย่างเดียวใช้มาตะเกียบนี่เอง
ก็แพงกว่า
เนี่ยตะเกียบ
ก็แพงกว่าอีกไม้จิ้มลูกชิ้นนะ
อืม
ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เกมเดียวเหรอ
เมื่อวานดีนะยังได้กินถามว่าดูว่าวันนี้ยังนะ
หมอนทองหมดแล้ว
อืม อะไรอ่ะ อืมอือฮึอือฮึ คืออะไรวะเนี่ยคนเต็มเลย ข้าวมันไก่เบตงเหรอเนี่ย อือฮึ อืม วันนั้นที่มาซื้อนี่ไม่ใช่เหรอ
ซื้อแล้วนะที่มัน
อืม
หาไม่เจอ
ยังหาไม่เจอมัน หนักห่อละ80 บาท
พี่เอาข้าวห่อใบบัวห่อเลยค่ะ ปีที่แล้วกะว่ารอทานแล้วจะมาซื้อหาไม่เจอ
เก็บกลับบ้านแล้ว
คราวที่แล้วพี่อยู่ข้างในอะพี่ไม่ได้มาอยู่โซนอาหารใช่ไหม ใช่เดินแล้วกะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วจะมาซื้อขี้เกียจถือหาไม่เจอ หากลางหาไม่เจอ ยาไปทิ้งทำไมใส่
เนี่ยแหละอ่ะ
แตงโมปั่นหวานยังไงคะ
หอมอยู่นะ
นี่ ยืนกินดิใช่
หอมอยู่นะ
อืม ยืนกินยืนกิน
สรุปแล้วมาOTOP มาแค่ตรงโซนนี้แหละ
อืม
ของกินเสร็จกลับ
เฮ้ย กิมจิน่าสนใจ ข้าวหลามเนี่ยข้าวหลาม ข้าวหลามขาว
ตลาดตอนนี้ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
หึ เข้าคิวทำอะไรวะเนี่ย ก็นี่ไงไปดูสิ
กะหรี่ปั๊บ กะหรี่สองปั๊บ
กะหรี่สองปั๊บคืออะไรวะ เขาเข้าคิวทำอะไรวะเนี่ยนี่เหรอ ไม่ใช่อ่ะครับครับโทษครับ มีคนเยอะวะเนี่ย <laughs> ทำไมคนแน่นวะ อร่อยขนาดนี้เลยฮะ อร่อยมั้ง กะปิสองปั๊บ ฝรั่งฝรั่ง
ต้มใช่ไหมครับคะต้มนะครับ
กุยช่ายบ้านนาโอ้กุยช่ายบ้านนาคุณท่าน โอ้ว้าวไอติมไอติม ข้าวเปิบ ข้าวเปิบคืออะไรนะ นั่นดิเป็นไง มันคืออะไร ต้มโคล้งปลาย่างโอ้
เดี๋ยวเราเดินไปข้างหลังดีกว่า
อืม
ต้มโคล้งดีกว่า เดี๋ยวตลาดขาย
เชิญนะครับ
กุนเชียงปลาสลิดโอ้ ข้าวแกง
เฮียสามเฮียสาม
ฮะก็อยู่เนี่ยซื้อเสร็จก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปยังไงมันไงเราก็ต้องกลับมาตรงนี้ สุกี้เป่าปลา นั่นดิ มันก็ต้องรีบหน่อย สุกี้เป่าปากราดหน้า หลังย้อยเทียนเหลา อันนี้เดินแล้ว
ใครให้กินลูกชิ้นวะ กิน
อิ่มเยอะ ตรงนี้
อันนี้ใส่แป้งไว้ดีกว่า
ใส่สิใส่เป้ไว้ก่อน ข้าวแกงเมืองลุงโอ้ แล้วก็ไปทางนี้แล้วก็กลับนี้แล้วก็มานี่เสร็จ ไม่เสร็จ เดินเดิน โอ้กุ้งตาปีเผา โอ้วะอุ้ย ฝาละ90 บาทโอ้ว้าว
ฮัลโหลแม่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่เอาขอยะเดี๋ยวขี้ ข้าวคลุกกะปิโอ้ท็อปโอ้ท็อปโอ้โอ้ท็อป โอ้แหนมแหนม
นี่อยากซื้อชุดอีหวยจับอ่ะตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินเลยอ่ะว่าจะซื้อหมูยอไปกินมันเป็นแบบแห้ง
เน่าละมั้ง
ไม่หนูหาเดินหามันไม่มี แต่จำได้มัน
โอ้ท็อปโอ้ตบแกงเห็ด
นี่คน
ถูกนะ โอ้ เต็มนะ ลอดช่องสิงคโปร์ โอ้ แม่เง็กชวนชิมสาคูเต้าทอดโอ้ เฮีย คืออะไรครับนี่บ้าบินเหรอ บ้าบินคก อ๋อ
อยู่ข้างๆกัน
อ๋อเหมือนไทยโกยากิเหรอ
เดี๋ยวป้าไปนั่ง
ก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยกุ้งสด มีกระโปงวิโทษค่ะ มีกระโปกตำส้มตำโคราชโอ้ สาหร่ายพวงองุ่น โอเค
ครึ่งโล250น่าสนใจ
อืม ไหน เฮ้ย นี่ไงป่ะเนี่ย โอ้ สัวเถา ขาหมู
สั่งกล้อง100 เดียวเลยค่ะ
อืม
เรื่องหุ้นกรอบได้
อ๋อตังคืนละ
อืม
ไป
ฮะ โอท็อปโอท็อปโอโอโอโทท็อป โอ ท็อปโอท็อปโอ
ครับจากเพชรบุรีครับผมชอบมาดาวเพชรบุรีครับ
โอ้ ข้าวแช่น่าสนใจเนี่ย อืม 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 กินกินไปเถอะ เฮ้ยโกปี
500 กรัม อันนี้ถุงเท่าไหร่อะคะ
350โลละ700
โกปีโกปี
โอ้พี่ยาแต่ว่าต้องรีบสั่งกาแฟแล้วดิกาแฟขึ้น
มันก็ขึ้นขึ้นยงยงของมันนะ จบแล้วโอท็อป อืม ไป เดี๋ยวค่อยมาซื้อมันหนัก
ไม่ใช่
อ๋อ โอ้ น่าสนใจเชียว
แมวนี่ไหม
โอ้ OTOP OTOP โอ้ มันใช้ได้เนี่ย โอ้เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้ น่าสนใจเนี่ย <laughs> ฮะก็นั่งนี้อ่ะ เนี่ยนั่งดิ เดี๋ยวเดินวนของกินอ่ะเสร็จแล้วก็พอละแล้วก็งานเฟอร์นิเจอร์งานกาชาด
35ค่ะ
35ไง35
โลละ200
มะม่วงเบา OTOP ข่าวสวนยางอ๋อ
ให้รู้จักคำว่าชาโกโก้ อร่อย
โกโก้อร่อยที่สุดในโลก จริงไหมวันเนี้ย
แล้วพี่
60 บาท
เฮ้ยไม่เคยชิมได้ยังไงชาโกโก้คืออร่อยมาก
แม่อยากกินเลยเนี่ย
โกโก้ โกโก้นะมันคือตัวชา
อันนี้น่าสนใจโกโก้อร่อยที่สุดในโลกเนี่ย น้ำ ผลไม้มันแก้ว กุยช่ายนึ่งว้าว นี่คืออะไรครับเนี่ย ไอติม โอ้
บใบไม้ทอธง5479น่าน ขอไข่กอไก่9969นครสวรรค์ นหนูขอไข่2682ชัยภูมิ 3กไก่
เลดี้โป เลดี้โป
7กไก่วแหวน7346กรุงเทพ
เลดี้โป วุ้น
9939กรุงเทพ กไก่ยอยักษ์4266ลำปางกรุณากลับไปที่รถของท่านในเวลานี้ค่ะ
เลดี้โป เลดี้โป
บใบไม้ทอธง5479น่าน ขอไข่กอไก่9969นครสวรรค์
ก็ไม่เป็นไรก็ถุงใหญ่ก็ได้ครับ
9032กรุงเทพ 7กไก่วแหวน7346กรุงเทพ
บ้านปลาทู ใช่
9939กรุงเทพกไก่ยอยักษ์266ลำปางกรุณากลับไปที่รถของท่านในเวลานี้ค่ะ
โอ้แกงป่าคืออะไร แกงป่าปลาคังโอ้ ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว ทอดมันเจ้าพระยาทอดมันปากลาย จ้า
เอาคั่วเข้ม
คั่วเข้มมาก ชอบปู
เข้มนะเข้มเข้ม
เข้มเข้ม
น่าจะเข้มมาก
อืม
ไหนนะฉันจะมาดูอะไรนะ
ทุเรียน ดูเรียนดูเรียนดูเรียน
ขายของอยู่ตรงนี้
ต้นว่านโน่
ซื้อมา4 โลนะ
อยากได้นะ
ว่า4 โลได้นะ
4 เดือน 4 เดือน
4 เดือนก็พอแล้ว นี่โลละ300
อืม กิโลกิโลอยู่เดือนหนึ่ง โอ้อยู่แปรรูป 40
แต่อันนี้จะกรอบกว่าอันนี้ อันนี้ไม่ได้ปรุง
เสร็จแล้วไง ปลากิมเนี่ยขนมปลากิมไหม หาที่นั่งหาที่นั่ง ภารกิจหาที่นั่ง ข้าวมันไก่พนัส โอ้ นี่นะ เดี๋ยวเป็นคนนะ โอ้โหหอยทอดหอยใหญ่ๆหอยทอดหอยทอด อ่ะเสร็จแล้วครับ นี่ที่นั่งเรา OTOP OTOP แมคคาเดเมียโอ้ รอยะมีเวลาน้อย น่าจะแค่ครึ่งเดียวอ่ะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นของ มะขามถั่วลายเสือโอ้ กายาเมียโบยา ข้าวหอมมะลิเรายังเก็บไม่หมดเลยฮะ เข้าใจ เอาข้าวหมดไปทีละอย่าง มีที่เก็บ โอ้ ครับเรียกคำครับเรา นี่ขนมกะหรี่ ขนมผิงโอ้ ตื้อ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  ข้าวเหนียวดำโอ้